สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้พี่ฝ้ายจัดให้สำหรับรุ่นเริ่มต้นแบบลำนี้เลยนะคะลำนี้เป็นของน้องบอลแล้วก็น้ององุ่นนะ ส่วนชุดนี้แต่งอะไรกันบ้างมาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะพี่ฝ้ายมีให้ทุกลำอยู่แล้วนะสำหรับครอบโลโก้แล้วก็กรอบป้ายทะเบียน เค เอ็ม นะคะป้ายแดงเป็นป้ายแท้แน่นอนเนาะสำหรับลำนี้น้องบอลเลือกเป็นจัดทรงนะคะ ย้ายแหนบเนาะพร้อมกันแดดคู่หน้าตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ จัดทรงลำนี้จบอยู่ที่หน้าหนึ่งหลังสองนะคะ ส่วนล้อตัวนี้จะเป็นล้อ พี อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ เป็นงาน เค เอ็ม แล้วก็รัดด้วยยางเลนโซ่สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะสำหรับใครที่โหลดหน้าหนึ่งหลังสองก็แนะนำใส่เป็นสเต็ปยางสองหกห้าเลย แต่ใครที่อยากโหลดแบบเตี้ยกว่านี้นิดนึงเนาะอยากได้สักหน้าสองหลังสี่พี่ฝ้ายแนะนำเป็นยางสองห้าห้า ห้าสิบแปดนะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงนะลำนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มเดี๋ยวไปติดฟิล์มที่โชว์รูมนะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีให้น้องด้วยนะสำหรับแก๊ปนะคะ แก๊ปหลังคาตัวนี้เป็นงาน เค เอ็ม เนาะแล้วก็กระบะ liner ค่ะ ตัวนี้นี่เป็นแบบนี้นะ จริงๆกระบะ liner จะมีหลายแบบนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นงาน เค เอ็ม เนาะก็จะเป็นตัวที่ไม่ได้ตัดขอบปกติเนาะมันจะต้องมีแปะตรงนี้แล้วก็ตัดขอบนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ภายในเลยเอาง่ายๆถ้าเราปิดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ทราบเลยว่ารถคันนี้ใส่ตัวกระบะ liner นะคะ ทรงหนึ่งสองก็จะหล่อๆประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้เนาะจบออกรถเริ่มต้นนะคะที่ หกสิบเก้า เค เท่านั้นในรุ่น สี่ประตูยกสูงเกรด L เกียร์ธรรมดานะคะ หรือใครอยากสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทักหาพี่ฝ้ายได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ